วันนี้หนูอยู่กับพี่เลี้ยงก่อนนะครับรู้ไหม
อ้าวเห็นก็เช็ดสิ
เฮ้ยเธอลองมาปัดเองสิมันยากนะรู้ไหม
เรื่องอะไรฉันไม่ปัดหรอก
ธันวา วันนี้คุณแม่ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ วันนี้หนูอยู่กับพี่เลี้ยงก่อนนะครับรู้ไหม โอ้ไม่อยากไปเลย แต่แม่ก็ต้องไปเพราะแม่ต้องทำงานหาเงินให้หนูนะรู้เปล่า พี่เลี้ยงเรามาช้าจังเลยเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงน้อง
นั่นไงนั่นไงน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ทำไมเพิ่งมาตอนนี้นะ3 โมงทำไมมา4 โมงนี่
ก็ยายวุ้นนะสิมัวแต่มัดผมอยู่นั่นแหละ
ฝากน้องก็แล้วกันค่ะเนี่ยฉันเลยเวลางานแล้วนี่เนี่ยตึกนะ
มา
ตึกฉันจะอยู่ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวจะมารับน้องพาน้องวิ่งเล่นตรงนี้นะเข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ชักช้าที่อยากจะหักเงินเดือนละ
แกนั่นแหละ
โอเคก็เหมือนกันนั่นแหละ
อะไรชักช้าจังเลย
ไปธันวาแม่เธอเนี่ยใช้ฉันดูแลเธออีกละ
เอ้าถ้าเขาไม่ใช้เธอเธอจะได้ตังค์ไหมพูดมากจริงๆ
โอ้ยว่าจะมานั่งพักตรงนี้ซะหน่อยก็มีแต่ดินกับทรายเนี่ยวุ้นเห็นไหม
เออเห็นอยู่ก็มาด้วยกันเนี่ย
อ้าวเห็นก็เช็ดสิ
เอาก็ช่วยกันเช็ดสิ
เห็นไหมว่าฉันอุ้มน้องอยู่
เออเออเดี๋ยวฉันปัดเอง
ก็แค่เนี้ยจะไปยากอะไร
เฮ้ยทำไมชมพู่ทำแบบนั้นน่ะเห็นบ่นเห็นด่าแต่วุ้นคนเดียวแล้วดูวุ้นสิน่ะปัดทรายจนเลอะเทอะหมดละ เฮ้ยยายชมพู่นี่ยังไงนะ
แกก็ปัดออกไปเร็วๆสิฉันจะได้นั่งเนี่ย
เฮ้ยเธอลองมาปัดเองสิมันยากนะรู้ไหม
เรื่องอะไรฉันไม่ปัดหรอกเดี๋ยวฉันจะบอกนะเกดให้หักเงินเดือนแกนะ
ฉันก็รีบปัดอยู่เนี่ยเธอเห็นไหม
I don't care
เออเธอก็ยืนแคร์อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ไหวละเห็นด่าแต่วุ้นอย่างนี้แหละต้องเจอดีตาฉันด่าเธอบ้างยายชมพู่
ปัดแล้วแกได้ยินไหมฮะ
ชมพู่ ชมพู่ นะเกดเห็นหมดแล้วนะว่าทำอะไรบ้างอะ
เห็นอะไร
เห็นอะไรล่ะก็เนี่ยยืนอุ้มแต่น้องไม่เห็นช่วยวุ้นทำงานเลยทำไมทำแบบนี้ค่าจ้างก็เลยเท่ากันเนี่ย
เห็นได้ยังไงคะเห็นตั้งแต่แรกหรือเปล่า
เห็นตั้งแต่แรกเลยสิแอบดูอยู่ตรงนู้นตั้งนานแล้ว
ทำยังไงดีว่าเรา เอาอย่างนี้ดีกว่าขอความช่วยเหลือจากวุ้นดีกว่าวุ้นวุ้นวุ้นบอกสิว่าเราแกล้งด่าเธอเฉยๆอะ
เรื่องอะไรเธอด่าเราจริงๆนะ
เออช่วยเราหน่อยเราอุตส่าห์ฝากงานให้เธอนะ
เออเออก็ได้ก็ได้
เอาว่าไงว่าไงสรุปยังไงกันเรื่องนี้คือยังไงอธิบายมาสิ
โอ๊ยก็วุ้นอ่ะหนูอ่ะก็เล่นกับวุ้นอย่างนี้ทุกวันนั่นแหละ
เล่นอะไรวุ้นเขาเล่นกับวุ้นจริงไหม
เออนาเกตคะไม่เป็นไรค่ะ พวกหนูแค่แกล้งเล่นกันนะคะ
อ๋อถ้าเก้งเล่นกันก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าอภัยให้กันแล้วก็แล้วกันนะวันนี้เดี๋ยวจะเอาเงินให้วุ้น400นะแล้วส่วนชมพู่250พอ เฮ้ยไปแบ่งกันเอง
ขอบใจนะยายวุ้นที่เธอช่วยฉันอะ